ด่วนศุภณัฏฐ์เหมือนตาลงลูเว่นชุดใหญ่เกมแรกก็วูบวาบแฟนบอลไทยสุดฟินเกือบแอสซิสต์พร้อมเปิดสาเหตุชนาธิปมีเดือดเกมล่าสุดเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้มีหลายประเด็นต้องมาพูดถึงกันทั้งเรื่องของศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับอันนี้น่าสนใจมากแต่ช่วงแรกนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วซื้อยังซื้อสิทำไมยังไม่ซื้ออีกซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm แล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมแนะนำนะครับเกรเน่ Granola with cereal โอวัลตินบอกเลยโคตรอร่อยยี่สิบบาทเท่านั้นไปซื้อกันอันนี้ผมการันตีว่าอร่อยสุดๆเลยนะครับสินค้าจากทางเกรเน่ไปอุดหนุนกันได้คลิปนี้ครับช่วงแรกไปจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากันหน่อยกองหน้าดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับที่ไปค้าแข้งอยู่กับ โอ เอส ลูเวนทีมชื่อดังในลีกเบลเยียมในช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเป็นงานที่ยากของน้องแบงค์อย่างมากนะครับเพราะเราไปเนี่ยก็ต้องพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะได้รับโอกาสลงเล่นแต่น้องแบงค์สู้อยู่ตลอดนะครับตอนแรกเนี่ยลงเล่นในทีมชุด ยู ยี่สิบสาม นะ ไปแป๊บเดียวได้ลงเล่นเลยแต่โชคร้ายของน้องแบงค์เจออาการบาดเจ็บเล่นงานและต้องใช้เวลาพักพอสมควร พอพักเสร็จเนี่ยกลับมาฝึกซ้อมได้ก็จริงแต่ก็ต้องเร่งในเรื่องของความฟิตให้กลับมาอยู่ในจุดที่ลงสนามได้สุดท้ายน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์ก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเข้ามามากมายสู้อย่างสุดใจในที่สุดนะครับในเกมฟุตบอลโคกรีคัพรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายเป็นลีกคัพของเบลเยียมเนี่ย โอ้ยลูเว่นเนี่ยเปิดบ้านเจอเอลินโกเทนเบิร์กนะครับซึ่งเกมเนี้ยข่าวดีแรกคือน้องแบงค์เนี่ยมีชื่ออยู่ใน squad ทีมเรียบร้อยเป็นตัวสำรองนะครับ และข่าวดีมากกว่านั้นคือในเกมนี้น้องแบงค์เนี่ยถูกเปลี่ยนลงสนาม แทนที่ของโยเลนดอมในนาทีที่หกสิบแปดด้วยกัน ก็มีเวลาอยู่ในสนามร่วมๆยี่สิบกว่านาทีนะครับ เสียดายไม่มีถ่ายทอดสดนะผมไปนั่งดูแต่ไฮไลท์อย่างเดียวเพราะว่า ผมไปถามมาไม่มีถ่ายทอดสดแต่นัดต่อไปน่าจะมีนะ และน้องแบงก์ก็ลงไปเนี่ยโหปรากฏว่าเฮ้ยลงเล่นในตำแหน่งปีกขวาตามที่ถนัดและก็ยังคงมีมาตรฐานที่ดีนะครับในเกมนี้เนี่ยจังหวะของเจ้าแบงค์เกือบแอสซิสต์ได้ด้วยนะ โชว์ความเร็ว speed แล้วก็ไปปาดบอลให้เพื่อนร่วมทีมแต่เพื่อนร่วมทีมยิงไปติด ติดเซฟแล้วก็มีหลายจังหวะเฮ้ยซึ่งผมมองว่าศุภณัฏฐ์ดูหน่วยก้านดูวิธีการเล่นเนี่ยโอเคมากเลยนะครับอย่างที่บอกว่าด้วยทักษะและวิธีการ mindset การเล่นฟุตบอลของน้องแบงค์อ่ะเขาเป็นเด็กที่อนาคตไกล ทัศนคติการเล่นฟุตบอลนี่ยอดเยี่ยมอย่างมากนะครับ ตั้งแต่ไทยลีกและจนก้าวไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ผมว่านี่เป็นความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นของน้องแบงค์นะ ผมพูดเสมอนะครับว่านักเตะไทยไปค้าแข้งต่างประเทศเนี่ย ทุกคนควรให้กำลังใจพวกเขากันเต็มที่นะ เพราะเขากล้าที่ออกจาก comfort zone กล้าที่จะไปเพื่อพัฒนาตัวเอง ทั้งเจลีกยุโรปอ่ะคุณควรชาบูพวกเขาเยอะมากๆ ซึ่งน้องแบงค์ลงไปเนี่ยเฮ้ยผมมองว่านี่คือก้าวที่ดีมากๆเลยนะ และที่สำคัญมันคือโอ้ยลูเวนชุดใหญ่ ไม่ต้องสนหรอกครับว่าเราจะเล่นในเจอใคร แต่แค่เราไปมีชื่ออยู่ใน squad ทีม ได้รับโอกาสลงสนาม เราก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด และซึ่งผมคิดว่าน้องแบงค์คิดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ร่างกาย mindset ตอนนี้น้องแบงค์เขาเก่งขึ้นเขาโตขึ้นแน่ๆ การไปยุโรปเนี่ยมาตรฐานมันสูงกว่าไทยลีกหลายเท่าตัว จะทำให้น้องแบงค์เก่งขึ้น เพียงแค่ว่าขอแค่อย่าเจ็บเท่านั้นพอ ถ้าไม่เจ็บผมว่าน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์ไปได้ไกล นี่คือการเริ่มต้นที่ดีนะครับ หายเจ็บกลับมาฟิตก็มีชื่ออยู่ใน squad ได้ลงเล่น ค่อยๆไปทีละ step แฟนบอลชาวไทยให้กำลังใจอยู่แล้วนะครับ ก็ไปชื่นชมน้องแบงค์ตามทุกสิ่งทุกอย่างที่ลงข่าวนะ ชมว่าน้องแบงค์นี่คล่องตัวขึ้นฟิต เร็วมากจังหวะการเล่น ซึ่ง ถ้ายิ่งน้องแบงค์พัฒนาตัวเองได้ดีมากเท่าไหร่ มันก็จะส่งผลต่อทีมชาติไทย มากๆเลย ก็จะได้เตะคุณภาพอีกหนึ่งคนมาช่วยทีมนะครับ เพราะฉะนั้นให้กำลังใจเขากัน ผมบอกเลยว่าหลังจากนี้เนี่ยมีโอกาสให้ติดตามน้องแบงค์นะ ผมไปฟังจากทีมงาน King Power มา เขาบอกว่าตอนนี้น้องแบงค์อ่ะ เริ่มที่จะเข้ามาอยู่ใน squad ทีมแล้วก็คล้ายๆกับเคสของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาที่ค่อยๆไต่ระดับ ซึ่งน้องแบงค์ก็เป็นอย่างนั้น ถามว่าจะเป็นตัวจริงในเร็วๆนี้เลยหรือไม่กับทีมโอเวอร์วันชุดใหญ่ อันนี้พูดตามตรงว่ายังยากอยู่ แต่แค่ว่ามีชื่ออยู่ใน squad ในทีมให้ได้ทุกเกม แล้วก็ลงสนามในช่วง สิบถึงสิบห้า นาที ลงไปพิสูจน์ตัวเอง ถ้าทำได้ดี ทำได้ตามสิ่งที่โค้ชต้องการ เดี๋ยวโอกาสก็มาเรื่อยๆ จาก สิบถึงสิบห้า นาที ไล่ไป สามสิบ นาที ให้เวลาเขา ผมเชื่อว่าถ้าเขาอยู่นี่ยาวๆ โอกาสที่จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงมันก็มี อย่างที่บอกว่าอยู่ที่น้องแบงค์ ซึ่งเขาใจสู้อยู่แล้วนะครับ ส่งกำลังใจกัน สำหรับผม ผมมีความสุขมากนะ ที่ได้เห็นนักฟุตบอลไทยอ่ะ กล้าออกจากไทยลีกอ่ะ ไปพัฒนาตัวเอง ผมต้องยอมรับฟุตบอลไทยลีกมาตรฐานเรามัน drop ลงมากๆนะ คุณภาพเกมฟุตบอล คุณภาพผู้ตัดสิน speed เกม เพราะฉะนั้น อยู่ไทยลีกเนี่ย ถ้าเราจะพัฒนาไปสู้กับยักษ์ใหญ่ของเอเชียมันยาก เพราะฉะนั้นบอลต้องพาตัวเองอ่ะ ไปอยู่ในลีกที่ระดับ top เพราะจะพัฒนาไทยลีกตรงนี้พูดตามตรงว่ามันยาก เพราะเรามีหลายฝ่ายและการทำงานเราก็ไม่สอดคล้องกัน สิ่งที่จะทำให้นักฟุตบอลไทยพัฒนาเนี่ยครับไปเจลีก ไปลีกยุโรป mindset ของพวกเขาจะเปลี่ยนไป ร่างกายของเขาจะดีขึ้น ความฟิตเขาจะดีมากขึ้น ผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้น นี่เป็นก้าวที่ดีของน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาจริงๆนะครับยินดีด้วยที่ได้ประเดิมกับโอ๊ยลูเวนแล้วรักษามาตรฐานที่ดีแบบนี้ต่อไปเดี๋ยวโอกาสในการเป็นตัวจริงก็มาสักวันและผมเชื่อว่าเดี๋ยวแบงค์ก็จะสร้างสถิติสร้างประวัติศาสตร์ยิงประตูได้อะไรได้เดี๋ยวจะมาเองให้กำลังใจน้องแบงค์จริงๆเลยนะครับอ่ะก็ติดตามกันเพจโอ๊ยลูเวนไทยแลนด์เนี่ยเขาจะอัปเดตข่าวของน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์อยู่ตลอดนะก็ไปกดติดตามเพจนี้กันได้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับจากนั้นคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่เรื่องราวของฟุตบอลเอฟเอคัพในเกมที่ บี จี นะครับบุกเอาชนะพัทยาไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเกมนี้หืดมากๆสำหรับ บี จี นะครับแต่ก็ได้พี่เจชนาธิปลงมาเป็นฮีโร่ใช้จังหวะไม่กี่ครั้งก็ยิงประตูได้เลยนะครับมาตรฐานพี่เจชนาธิปเนี่ยสุดๆเลยก็พาทีมชนะไปหนึ่งต่อศูนย์ แต่ทว่าไอ้เรื่องชนะมันก็เป็นประเด็นหนึ่งแต่มันก็มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นนะครับในเกมที่ บี จี ชนะพัทยานะครับก็เป็นจังหวะ พี่เจชนาธิปยิงประตูได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็วิ่งไปดีใจ พร้อมกับใช้ท่าดีใจจุปากนะครับ เออก็หลายคนก็สงสัยเฮ้ยทำไมพี่เจชนาธิปถึงทำท่านี้เป็นเพราะอะไร ผมไปหาคำตอบมาให้มาแล้วนะครับคุณผู้ชม คือในเกมในพี่เจชนาธิปเนี่ยเขาไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะเขาเป็นตัวสำรอง ทว่าช่วงที่พี่เจเนี่ยกำลังวอร์มร่างกายเพื่อลงไปเล่นในช่วงต่อเวลาเนี่ย พี่เจชนาธิปได้รับเสียงโห่ไล่และใช้คำพูดในเชิงลบอยู่แทบตลอดเวลา จากแฟนบอลบางกลุ่ม ส่วนใหญ่เขาจะเป็นเรื่องพูดที่พี่เจชนาธิปไม่ได้ไปเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดไปเยือนยุโรป โดยโอ้โหภาพแล้วก็เสียงที่ออกมาเนี่ย ผมต้องบอกว่าเป็นเสียงตะโกนจากแฟนบอลเจ้าถิ่น และมันเป็นเสียงแบบเป็นด่าแบบบางทีก็ด่าแบบหนักแบบ โหด่าแบบหนักมากนะซึ่งพี่เจชนาธิปก็น่าจะเก็บมาแล้วก็มันก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันสุดท้ายเขาก็ยิงเข้าได้ก็ระเบิดอารมณ์ ใช้ท่าดีใจจุปากเพื่อตอบกลับคำวิจารณ์เหล่านั้น ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมว่า พี่เจชนาธิปอ่ะ เขาก็อยากไปรับใช้ทีมชาติไทยทุกแมตช์เลยครับ แต่เขาไม่ได้ตัดสินใจเองอ่ะยิ่งเขากลับมาไทยลีกคุณผู้ชมก็รู้ว่าต้นตอมันเกิดมาจากอะไรเข้าใจปะ ซึ่งโหผมเห็นคำด่าเนี่ยมันก็ค่อนข้างรุนแรงจนเกินจะรับไหวนะบางทีนะเพราะว่านักฟุตบอลเขาเป็นเป็นคนเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเออแต่ก็ อย่างที่บอกว่าสุดท้ายพอเขายิงได้เขาก็ระเบิดอารมณ์ออกมาด้วยการจูบปากนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นเหตุผลแหละที่ เป็นจังหวะดีใจที่เกิดขึ้น ในเกมนั้นนะครับเออนะ ขณะที่ทางฝั่งของอีกหนึ่งคู่การท่าเรือเจอกับบุรีรัมย์เป็นเกมเยือนของการท่าเรือนะครับเห็นไหมครับที่ผมพูดไหม วนลูปท่าเรือครับคุณผู้ชม ท่าเรือเนี่ยดันไป rotation นัดเจอสุโขทัยแล้วไปแพ้ เพื่อเก็บตัวไว้ นัดเจอบุรีรัมย์เพราะว่ากลัวนักเตะจะล้าเลยหรือเปล่า สุดท้ายครับ ก็แพ้ทั้งสองนัดล่าสุดท่าเรือก็บุกแพ้บุรีรัมย์ คือผมมาเสียดายจริงๆผมว่าท่าเรือเขาวางหมากผิด คือถ้าเกิดชนะสุโขทัยแล้วมาแพ้บุรีรัมย์เนี่ยเอ้ยผมว่ากระแสมันจะไม่โหดขนาดเนี้ย แต่คือคราวเนี้ยแพ้ทั้งสองนัด มันส่งผลทำให้ท่าเรือเนี่ยหมดลุ้นแชมป์ไปแล้วหนึ่งรายการนะครับคือ เอฟ เอ คัพ และอย่างที่บอกว่าท่าเรือก็ได้พักมาเยอะกว่าบุรีรัมย์ด้วยแต่เกมนี้ท่าเรือก็ไม่เก๋า โอกาสจ่อๆยิงไม่เข้าเองครับคุณผู้ชมส่วนบุรีรัมย์ เขารู้อยู่แล้วว่าเวลาเจอกับท่าเรือเขาเล่นแบบไหนเขาใช้จังหวะอะไรไม่เปลืองก็จบสกอร์ได้ก็ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งบุรีรัมย์ก็ยังคงเป็นบุรีรัมย์นะครับความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายยังมีมากกว่าการท่าเรือ แฟนท่าเรือโค้ชอั๋นก็รับกันไปเต็มๆนะครับพลาดเลยสองนัดนะครับอ่ะประมาณนี้คลิปนี้ใน channel ต้องซุยคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน channel ต้องซุยรวมไปถึงนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm รวมไปถึงนะครับมีอีกหนึ่งสินค้ามาแนะนำคือเกรเน่ Granola with cereal โอวัลตินอร่อยมากอันนี้ยี่สิบบาทเท่านั้นอุดหนุนกันได้ของดีมีประโยชน์ทั้งนั้นคลิปนี้ฝากช่วยกันกด subscribe มุ่งสู่ สองแสน sub ไปด้วยกันนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ